สวัสดีครับตอนนี้เราก็ ทำการคว้านรูร่องลิ่มนะครับเฟืองเบอร์ 60 45 ฟันแบบมีดุมแถวเดียวนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ 60 45 ฟันมีดุมแถวเดียวนะครับ ตอนนี้เราคว้านรูด้วยไอตัวเครื่อง Wire Cut นะครับ ขนาดรูตอนนี้นะครับก็จะเป็นขนาดรู 35 มิลนะครับ กว้าง 10 นะครับ ตัวหนอน M8 แล้วก็ระยะลึกทั้งตัวเนี่ย 38.8 นะครับนี่ตอนนี้โปรแกรมกำลังวิ่งมาอยู่นะครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ นี่ รูเพลา35 นะครับตอนนี้กำลัง Wire Cut อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลงานออกมาจะเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งอยู่เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ